เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ๆอินฟูแต่ละคนสายไอทีเนี่ยให้ iPhone รุ่นไหนเป็นที่สุดในปีนี้ครับ
นี้นะครับ ชอบรุ่นไหนมากที่สุด
ชอบ iPhone Air
ทำไมครับพี่
ก็บางเบาดี
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าอยากจะลองใช้ iPhone Air ดู
ใช้มันเป็นสีส้มค่ะ ดีกล้องดีมาก คือว่ากล้องหน้ามันดีมาก มันก็จะถ่ายเซลฟี่สนุกค่ะ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ง่ายขึ้น แล้วก็ความหวิดระหว่างคุณภาพกล้องหน้ากล้องหลังมันมันไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเอาฟุตมาผสมรวมกันสองกล้องอ่ะ ดีมาก แล้ว Dual Capture คือดีเลิศ
เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้
อ๋อ <laughs> โอเค
ตอนนี้ครับชอบ Pro Max ครับ
ใช้งานแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับได้ใช้จริงก็มันแตกต่างประมาณหนึ่งเลย แต่ชอบเรื่องของ Vapor Chamber เนี่ย เรื่องของชิป ซี พี ยู ที่มันแรงขึ้น
ครับ
ใช้งานแล้วค่อนข้างลื่นด้วย แล้วทำให้
ครับ
งานหนักๆของเราไหลลื่น
สี Cosmic Orange อยู่แล้วครับ สีส้ม สวยที่สุดแล้วทุกคน
เป็นไงบ้างมาจับเครื่องจริง
feel feel good มาก iPhone Air สุดยอดมาก
บอมชอบชอบอะไรมากที่สุดครับ
เออ iPhone Air สี Space Black ครับ
โดนไหม จัดไหม
แน่นอน
แล้ว Pro Pro Pro
Pro ชอบสี Silver ครับ
อ่า iPhone รุ่นไหนมากที่สุดครับ
จริง ๆ ใจสั่นกับ iPhone Air มาก สวยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสีฟ้านะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเลือกตอนนี้ก็คือน่าจะเลือกเป็น Pro ค่ะ เพราะว่าเราเป็นสายคอนเทนต์อืม
ใช่ จัดไปแล้วใช่ไหมครับนี่ นี่ เรียบร้อย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบรุ่นไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ